ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นั้น เราเป็นที่พึ่งเสมอไปแหละ อย่าไปลืม อย่าไปลืมที่พึ่งอันประเสริฐ เรา เกิดมาในโลกนี้ เราก็มาพบพระพุทธศาสนา บรรพบุรุษของเรา ได้นับถือ ได้นับถือและปฏิบัติ สืบต่อกันมา หลายชั่วคนแล้ว จนมาถึงเราในปัจจุบันนี้ เราก็ยัง นับถือสืบต่อจากบรรพบุรุษของเรา มาโดย ความไม่ประมาท การนับถือพุทธศาสนานี้ มันก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไร เราแสดง ความนับถือด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ นี่การนับถือก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละ คือว่าเราต้องแสดงออก ทั้งทางกายทางวาจาทางจิตใจ ให้ ตนเองก็รู้และผู้อื่นก็รู้ ว่าตนนับถือพุทธศาสนาจริง มันมีสัญลักษณ์บอกอยู่ คนผู้นับถือพุทธศาสนานั้นมีกายก็อ่อนโยน อ่อนน้อม ถ่อมตน นี่ไม่ถือเนื้อถือตัว การกล่าววาจาใดก็ เป็นวาจาที่ไพเราะอ่อนหวาน ไม่หยาบคายร้ายกาจ แล้วก็ชอบกล่าว แต่วาจาที่จริง มีเหตุมีผล ถ้าเรื่องใดไม่จริงแล้วไม่เอามาพูดเลย แล้วก็ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้ใครแตกร้าวสามัคคีกัน อันหมู่นี้มันเป็นสัญลักษณ์ ของบุคคลผู้นับถือพุทธศาสนา เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนให้คนเราทำดีต่อกันและกัน เพราะเราเกิดมาในโลกนี้เราไม่ได้เกิดมาคนเดียว เราเกิดมาอยู่ในที่ห้อมล้อมของคนหมู่มาก เริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่มารดาบิดา ปู่ย่าตายาย แล้วก็ ลุงป้าน้าอา พี่ชายพี่สาว น้องชายน้องสาว หรือตลอดถึงหลานเหลนอะไร สืบต่อกันมา นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเพื่อน บ้าน ที่รวมกันอยู่เป็นหมู่บ้านเป็นตำบลอำเภอจังหวัด ตลอดถึงประเทศ ลองคิดดู ดังนั้นเราเกิดมานี่ได้ชื่อว่า เกิดมาอยู่ในท่ามกลาง แห่งชุมชน ดังนั้นแหละพระศาสดา จึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้ กระทำดีต่อกันและกัน ไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ถ้าว่าอยู่ร่วมกันแล้ว เบียดเบียนกัน อยู่อย่างนั้นก็หาความสุขความสงบไม่ได้เลย นี่ทุกคนเกิดมาในโลกนี้ ต่างก็ต้องการความสุขเหมือนกันทั้งหมดเลย เกลียดต่อความทุกข์ทั้งนั้นเลย แล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนตน เมื่อเราไม่ต้องการให้ใครมาเบียด เบียนเราแล้วก็เราก็อย่าไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ต่างคนต่างก็สอนตนเข้าไปอย่างนี้นะ อย่างนี้แหละจึงได้ชื่อว่า เป็นสัญลักษณ์แห่งบุคคลผู้นับถือพุทธศาสนา เพราะในพุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า อหิงสาปรมาธัมมา ความไม่เบียดเบียนกันเป็นธรรมอย่างยิ่ง นี่แสดงว่า พระองค์ทรงเปล่งอุทานอันนี้ออกมา ในตอนที่พระองค์เจ้าตรัสรู้แล้วใหม่ๆนั่นนะ นั่นแหละ สุน พระพุทธพจน์นี้ จึงเป็นอันว่าพระองค์เจ้าทรง พิจารณาเห็นแจ้งด้วยพระ ปรีชาญาณ โดยแท้จริงจึงได้เปล่งอุทานออกนั้นอย่างว่านี้ออกมา คือหมายความว่า คนเราจะอยู่เย็นเป็นสุขได้นั้น ก็เพราะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเท่านั้นเองนะ ทีนี้ตรงกันข้าม ถ้าว่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้ว ก็หาความสุขไม่ได้เลย การเบียดเบียนบุคคลผู้อื่นก็เท่ากับว่าเบียดเบียนตน นั่นเองนะ เพราะว่ากรรมที่ไปเบียดเบียนบุคคลอื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนนั้น มันก็จะย้อนกลับมาหาผู้กระทำนั้น ในภายหลัง นี่เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใด คิดได้อย่างนี้แล้ว ก็จึงได้เว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น แม้ว่าตนจะไม่พอใจกับบุคคลคนนั้น อย่างไรก็ตาม เราก็ พยายามกำหนดใจละอารมณ์นั้น ไม่ส่งเสริมมัน เพราะว่าถ้าส่งเสริมให้มันมีความขุ่นเคือง มากขึ้นไปมากขึ้นไปแล้วมันก็จะไปเบียดเบียนบุคคลผู้นั้น จะเป็นกรรมเป็นเวรต่อไปหาความสุขสงบไม่ได้ นี่แหละการฝึกตนนะ การนับถือพระพุทธศาสนานี่ ผู้นับถือพุทธศาสนาที่จะได้ผลจริง ก็เป็นผู้ลงมือปฏิบัติตามพุทธโอวาทศาสนานี้ ให้เต็มความสามารถ สิ่งใดที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้ละให้เว้น เราก็เพียรพยายามละเว้นตาม สิ่งใดที่ทรงสั่งสอนให้กระทำบำเพ็ญให้เกิดให้มี ก็พยายามบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในตน อ่า อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้นับถือ นับถืออย่างจริงจัง ไอ้นับถือแต่วาจาเฉยๆ กล่าวออกมาว่าข้าเป็นชาวพุทธ ข้านับถือพุทธศาสนา แต่แล้วไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า การนับถือนั้นก็ได้ผลเพียงนิดหน่อยเท่านั้น ไม่มากเลย เพราะว่าความนับถือเช่นนั้น มันไม่สามารถที่จะละความชั่ว และกระทำความดีให้เกิดมีขึ้นในกายวาจาจิตของตนได้ ในศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ พระองค์ทรงสอนให้ลงมือกระทำ ไม่ได้ทรงสอนให้ บวงสรวงบูชา กราบไหว้แล้วอ้อนวอน ขอโชคขอลาภ อะไร ให้บังเกิดมีขึ้นโดยที่ ตนเองไม่ต้องทำงานอะไรกากรรมลำบาก อยากให้แต่สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นดลบันดาล ให้ ได้สิ่งที่ตนต้องการปรารถนา อย่างนี้หรือว่าอยากให้ คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ช่วยดลบันดาลให้ตนมีลาภมียศมีสรรเสริญเยินยอ มีความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัย พิบัติอันตรายต่างๆหมู่นี้นะ เอาอธิษฐานอ้อนวอนขอให้คุณพระรัตนตรัยนี้ช่วยให้ได้สิ่งที่ต้อง ประสงค์เหล่านี้ มีแต่เพียงแค่อ้อนวอนกราบไหว้เท่านั้นไม่ไหว พระคุณทั้งสามนี้จะช่วยผู้นั้นไม่ได้เลย ต่อเมื่อผู้นั้นแหละลงมือกระทำตาม เช่นอย่างว่าทรงสั่งสอน ให้ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมลัยเครื่องดองของเมาทุกชนิด อย่างนี้เราก็ละเว้นตามเลยอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องหาเรื่องขัดข้องอะไรมาอ้างอิงมันละ ละมันไปเลย เพราะว่าเมื่อบุคคลมาละความชั่วเหล่านี้แล้ว การกระทำความดีทางอื่นนั้นมันทำได้อยู่ แล้วการทำมาหาเลี้ยงชีพ อย่างอื่นซึ่งไม่ขัดต่อข้อศีลเหล่านี้มันก็ไม่อยู่ นั่นแหละ บุคคลสามารถที่จะแสวงหาการงานต่างๆซึ่ง ไม่ขัดต่อศีลต่อธรรมเหล่านี้ได้อยู่ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เช่นยกตัวอย่างการทำสวนทำนา หมู่นี้ทำการค้าขายหมู่นี้ ถ้าหากว่าเราตั้งอยู่ในศีลแล้ว มันก็ไม่มีโทษอะไรมันทำไปได้อยู่นี่ ทำได้อยู่บุคคลผู้มีศีลก็ดี ทำนาก็ได้ทำสวนก็ได้ทำการค้าขายก็ได้ ทำราชการงานเมืองก็ได้ หรือเป็นช่าง ก่อสร้าง อาคารสถานที่ต่างๆหมู่นี้นะ มันทำได้นั้นแหละ ผู้มีศีลน่ะไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้า ไปทรงบัญญัติห้ามแต่ผู้รักษาศีลแล้วห้ามไม่ให้ทำนาทำสวน ไม่ทำการค้าขาย ไม่ทำการช่างต่างๆนี้ไม่ใช่ พระองค์ไม่ได้ห้าม แถมยังแนะนำสั่งสอน ให้ขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพ ต่างๆเหล่านี้ให้เต็มความสามารถเลย เมื่อได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วก็ให้รู้จัก แบ่งสรรปันส่วนใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์ ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ได้ หมู่นี้พระพระพุทธเจ้าทรงสอนทั้งนั้นเลย แต่ว่าคนเรานั้นไม่ คิดไม่วิจารณ์คำสอนของพระเจ้าให้ถี่ถ้วนนะ เลย พอได้ฟังได้ยินพุทธบัญญัติห้ามอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ท้อใจ เลยไม่สนใจคำสอนเลย ไม่น้อมเอามาวินิจฉัยเลย ที่พระองค์ทรงห้ามอย่างนั้น แล้วก็ทรงแนะนำให้ทำอย่างนี้ อย่างนี้เราสามารถทำตามได้ไหมมีช่องทางใดบ้าง อย่างนี้เมื่อมาน้อมเข้ามาพิจารณามันก็ต้องมองเห็นช่องทางได้เลย แต่ว่าการที่บุคคลจะ เอ่อเว้นจากพุทธบัญญัติ ได้ก็ดีทำตาม ข้อที่ทรงแนะนำสั่งสอนให้ทำได้นั้น ก็ต้องเป็นผู้ทำตนให้เป็นคนมักน้อยสันโดษ เสียก่อน มันก็ยังทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ถ้าบุคคล ยังทำตัวเป็นคนมากๆในปัจจัยทั้งสี่นี้เกินขอบเขตแล้ว บุคคลผู้นั้นย่อมไม่สามารถ ที่จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ได้เลย เพราะว่า เมื่อบุคคลมากๆแล้วอย่างนี้นะ หากว่าหาเอาโดยทางสุจริตไม่ได้อย่างนี้ มันก็ต้องวางแผนหาเอาในทางทุจริต ไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่ามันมันความอยากมันท่วมท้นจิตใจมากนี่ หาเอาในทางสุจริตนี่มันไม่ได้ทันความอยากความปรารถนา มันก็เลย คิดวางแผนไปจี้ไปปล้นไปหลอกลวง ฉ้อโกงต้มตุ๋นเอาสมบัติของผู้อื่นมาได้อย่างง่ายๆ อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นการฉ้อโกงหลอกลวงต่างนี้ก็จัดเข้าใน สิกขาบทข้อที่สองคืออทินนาทานนั่นเอง ได้ถือว่าเป็นผู้ ล่วงเกินสิกขาบทข้อที่สองนั้น อันนี้แหละเพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันศึกษาสำเนียกให้ดี การนับถือพระพุทธศาสนานี้ ถ้าบุคคลมาสำเนียกให้ดีแล้วอย่างนี้นะ ก็จะเห็นลู่เห็นทาง ที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ไอเราทำตัวเป็นคนมักน้อยสันโดษอย่างนี้นะมันแสนสบายเลยอ่ะ มักน้อยนั้นหมายความว่า ต้องการอยากจะให้กิเลสบาปประธรรม ในจิตใจนี้ให้มันน้อยเบาบางออกไปเรื่อยๆทำอย่างไรกิเลสบาปธรรมนี่มันจะน้อยเบาบาง เราก็พยายามประกอบความเพียรทางจิตใจเข้าไป ละมันเข้าไป ที่มันจะน้อยลงไปได้ก็เพราะเราเพียรละมันไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่คนส่วนมากไม่ได้เพียรละกิเลสนะ บาปธรรมเหมือนกันนะตนทำ ตนลุ่มหลงทำบาปมาแล้วอย่างนี้ก็ช่างมัน เอาบาปก็บาปไป ทำยังไงมันจำเป็นนี่ คนส่วนมาก คนส่วนมากเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ไม่คิดว่าจะละบาปนั้นเลย เมื่อเป็นเช่นนี้จะไม่ให้บาปนั้นมันตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในสงสารอย่างไรเล่า นั่นคิดดูให้ดี ไอ้ผู้ที่ บาปอกุศลต่างๆที่ตนลุ่มหลงกระทำมานั่นน่ะ จะไม่ติดสอยห้อยตาม ให้เป็นทุกข์ไปในโลกหน้าต่อไปนั่น ก็เพราะผู้ใดมารู้ตัว และอย่างนี้เห็นโทษของบาปนั้นชัดๆแล้ว อธิษฐานใจเว้นหรือสมทาน ว่าต่อนนี้ไปข้าพเจ้าจะไม่ทำบาปอย่างนั้นต่อไปอีก อย่างนี้นะ แล้วบาปที่ได้ทำล่วงล้ำมาแล้วนั้น ก็ยอมรับว่าเป็นบาปจริงเพราะยังไม่รู้ตอนนั้นนะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จะไม่ทำอีกต่อไป แล้วต่อจาก <coughs> ต่อจากนั้นก็ ไหว้พระภาวนาเจริญเมตตาแผ่ไมตรีจิต คิดให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากัน ทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรู ต่อกันและกันมาแต่ก่อน ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขออย่าได้ ขออย่าได้มีเวรมีภัยต่อกันและกันเลย อย่างนี้นะ เรานั่งภาวนาสำรวมจิตใจให้แน่วแน่แล้วก็ อธิษฐานในใจอย่างนี้เสมอไปอ่ะ สัตว์จำพวกใดที่เราเคยเป็นศัตรูเคยเบียดเบียนมา อย่างนี้นะ ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันและกัน อย่าได้ผูกอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกันเลย กุศลผลบุญอะไรที่เรากระทำบำเพ็ญมา เราขออุทิศส่วนบุญกุศลนั้นให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรู เมื่อรู้รับรู้ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศไปนี้แล้ว ขอได้อนุโมทนา เอาส่วนบุญกุศลเหล่านี้ แล้วก็ขอให้ บรรลุถึงซึ่งความสุขใน ภพนั้นๆเถิด เราอธิษฐานใจ อุทิศส่วนบุญกุศลที่เราทำมา ให้ แต่สำนวนสมัยใหม่นี้เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะ จะว่าอย่างนั้นก็ถูกเหมือนกันเนี่ย เพราะว่าคน ส่วนมากเกิดมาในโลกเนี่ยซึ่งจะไม่ได้ทำบาป ไม่ได้เบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นนั้นดูมันจะไม่มี แต่การเบียดเบียนสัตว์นี่แหละนับว่า เป็นพื้นมา เสมอทีเดียวเราตั้งแต่รู้เดียงสามา จนตลอดมาได้ฟังคำสอนพระเจ้าแล้ว จึงได้รู้สึกว่าการกระทำเช่นนั้นมันเป็นบาปเป็นโทษ นี่นะ ดังนั้นแหละ พระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้เจริญภาวนาเสมออย่าไปเกียจคร้าน เพราะว่าตนนั้นมันมีกรรมมีเวร ติดตัวอยู่ เออเพียรพยายามภาวนา แล้วแผ่เมตตาจิตต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเรื่อยไป ถ้าบุคคลใดเพียรพยายามเจริญเมตตาแผ่ไมตรีจิตอุทิศส่วนกุศล ไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรู ดังกล่าวมานั่นน่ะนั่นแหละ บาปกรรมที่ได้ลุ่มหลงกระทำมานั้นมันก็จะค่อยเบาบางไปเรื่อยๆเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าว่าใครไม่ได้ เอ่อไหว้พระไม่ได้นั่งสมาธิภาวนา ไม่ได้ฝึกใจให้สงบไม่ได้เจริญเมตตา ดังกล่าวมานั้นน่ะ บาปกรรมที่บุคคลผู้นั้นได้ลุ่มหลงกระทำมานั้นมันจักไม่ หมดไปจากจิตใจของผู้นั้นเลย มันจะติดสอยห้อยตามอยู่งั้นแหละ เมื่อหากว่าบุญ เก่าที่ตนได้ทำมาแต่ชาติก่อนนั้น หมดลงเมื่อใดแล้ว บัดนี้บาปใหม่บาปกรรมอันที่ตนทำเอาใหม่นี้ก็ มีโอกาสให้ผลสืบต่อเลยอ่ะ นั่นแหละก็หมายความว่าเมื่อบุคคลหมดบุญแล้วก็ตาย พอจิตวิญญาณออกจากร่างนี้บาปอกุศลที่ตนทำมามันก็รองรับเอาไปเลย นั่นเป็นอย่างนั้นตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นะ พระองค์เจ้าตรัสรู้แจ้งแทงตลอดจริงๆเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษหมดเนี่ย เมื่อพระองค์ไม่รู้แจ้งเรื่องหมดนี้แล้วพระองค์ไม่สามารถที่จะละอาสวะ กิเลสให้หมดสิ้นไปได้เลย พระองค์ก็ละตั้งแต่ ต้นนี่แหละไปก่อนนะ ละตั้งแต่บาปอกุศลต่างๆไปเรื่อย จนว่า รวบรวมบุญกุศลบารมีธรรมที่ ได้สั่งสมอารมณ์มาแต่ อเนกชาตินั่นนะ มารวมกำลังกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้แล้ว ในเดือนหกเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงครั้ง กันนู่น นั่นแหละ พระบารมีธรรมของพระองค์น่ะ จึงได้กำจัดอาสวะกิเลสบาปธรรม ต่างๆเหล่านั้นให้ระงับดับไป ดังที่เราจะได้รู้ได้ฟังกันมาอยู่ไม่ใช่เหรอ ตอนปฐมยามที่พระองค์เริ่มเจริญสมถะเข้าไปนั่น มารมารคือกิเลสบาปธรรมนั่นเองเนี่ย นั่นมันก็ยกพวกกันมา มาขู่เข็นพระองค์ขับไล่ พระองค์ให้เสด็จหนีออกจากแท่นบัลลังก์นั้น นี่จะจะไม่ให้พระองค์เจ้าได้ บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเลยอ่ะ ก็นั่นแหละเรื่องกิเลสบาปธรรม อย่าไปเข้าใจว่า มันจะหมดไปสิ้นไปได้ง่ายๆเมื่อไหร่อ่ะ ตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแท้นะ ก่อนตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย พระองค์ก็ยังได้เผชิญกับกิเลสบาปธรรมเหล่านี้นะ เพราะคำว่ามารนั่นก็คือบาปนั่นเองเนี่ย ไม่ใช่อื่นไกลบาปกับกิเลสมันก็อันเดียวกันนั่นแหละผสมประสานกันอยู่นั่นแหละ เพราะการที่ บุคคลยังมีกิเลส กิเลสพาให้ไปเกิด แก่เจ็บตายอยู่นั่นนะนักปราชญ์ท่านกล่าวว่ายังเป็นบาปอยู่นั่นแหละ ยังมีบาปติดตัวอยู่ เพราะว่ากิเลสมัน นำไปให้เกิดเป็นรูปเป็นนามนี้ขึ้นมาแล้ว พอเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมา ไอ้ใจของผู้นั้นก็มีแล้วนี่แสดงออกมาแล้ว แสดงความโลภความโกรธความหลงออกมาแล้วตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะ แต่เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยใครทำอะไรไม่ชอบใจแล้วก็โกรธ ร้องไห้ทำอะไรเพื่อไม่ได้นะ เอาร้องไห้เข้ามาเป็นประมาณ เอาถ้าเด็กคนไหนมันพูดได้แล้วอย่างนี้มันก็ด่าแช่งอะไร ไปนะสังเกตดูสิ นั่นแหละกิเลสมันติดตามมาตั้งแต่ชาติก่อนนู่น มันติดตามดวงจิตนั้นมา พอมันเกิดเป็นคนมาพอพูดได้ เท่านั้นแหละมันแสดงบทบาทออกมาเลย อันนี้แหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้ที่ท่านพิจารณาเห็นธรรมอันลึกซึ้ง ท่านจึงเบื่อหน่าย ในการเกิดแก่เจ็บตาย ในวัฏฏะสงสารนี้นะ เพราะว่าบางชาติมันก็หลงไปทำบาปทำกรรม แล้วบาปกรรมนั้นมันก็ นำไปสู่ทุคติ ภูมิใดภูมิหนึ่ง ถ้าบาปหนักก็ไปนรกถ้าบาปเบาก็เป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง นี่แหละ การเกิดนี่จึงชื่อว่ามันเป็นของไม่แน่นอนเลยอ่ะ ถ้าผู้ใดสะสมบาปอกุศลไว้ในใจแล้ว มันก็จะต้องได้ไปเกิดในภูมิทั้งสี่นั้นภูมิใดภูมิหนึ่ง อ่าเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่ามันจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ เรื่อยไปนะไม่แล้ว ถ้าผู้นั้นมีบาปอกุศลติดตัวอยู่อ่ะ มันจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างนี้ไม่ได้ก่อน ก็ต้องไปเสวยผลของบาป เสียก่อนแล้ว เมื่อบาปกรรมนั้นหมด อายุมันลงเมื่อใด บุญที่ตนทำมา นั้นมันก็ให้ผลสืบต่อเมื่อนั้นแหละถึงจะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีก แสดงว่า บุญที่บุคคลกระทำนี่ มันก็ไม่สูญหาย ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นทำบาปมากกว่ากว่าบุญจะไปเสวยผลของบาปนั้นก่อน แต่บุญมันก็รอคอยอยู่นั่นแหละ ต่อต่อเมื่อหมดอายุของบาปแล้ว บุญนั้นจึงได้ให้ผลสืบต่อไป แต่ถ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ถ้าบุคคลใดไม่ได้ทำบุญกุศลเสียเลย แล้วทำแต่บาปอย่างนี้นะ แล้วแล้วบุญกุศลแต่ชาติก่อนโน้นก็หมดลงแล้ว แล้วชาตินี้ก็ไม่ได้ทำไว้ อย่างนี้ วันนี้พอพอตายลงอย่างนี้ <coughs> พอตายลงแล้วก็ไปสู่นรก เมื่อไปสู่นรกแล้วไม่มีกำหนดหมายว่าจะได้พ้นจากนรกเมื่อไหร่ เพราะเหตุว่าผู้นั้นไม่มีบุญกุศล ที่จะคอย ให้ผลสืบต่อ ได้เลย นี่ มันเป็นอย่างนั้น ยกตัวอย่างเช่นอภุตกะเศรษฐี ที่เคยแสดงให้ฟังมาบ่อยๆมีสมบัติตั้งสี่สิบโกฏ แล้วตนีเหนียวแน่นไม่ได้ทำบุญทำทานอะไรเลยเกิดมาใน ภพพระพุทธเจ้าแท้ๆอยู่ตัวเมืองสาวัตถีนั่นแหละ ไม่ได้ทำบุญทำทานอะไรเลย อันนี้บุญกุศลที่ ตกแต่งให้เป็นเศรษฐีมาแล้วตั้งเจ็ดชาตินั้นหมดลงในชาตินั้นเลย แล้วในชาติปัจจุบันนั้นก็ไม่ได้ทำบุญอะไรแม้แต่น้อยเดียว พอตายแล้ว ก็ไปตก มหาโลรุวนรกนู่น พระเจ้าประเสนทิกุศล เสด็จไปทูลถามพระองค์สาเหตุเรื่องนี้มันจะปรากฏนะ องค์เจ้าตรัสว่าอภุตกะเศรษฐีนี่ ไม่ได้ทำบุญกุศลอะไรในน้อยหนึ่งเลยในปัจจุบันนี้ แล้วบุญเก่าที่ทำมาแต่ก่อนก็หมดลงแล้ว พระเจ้าประเสนทิกุศลจึงได้ทูลถามว่าแล้วเมื่อไรเขาจะได้พ้นไป ไม่มีกำหนดพ้นเลย เพราะว่าเขาไม่มีบุญกุศลอะไรจะ จูงเขาออกจากนรกได้เลย อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นแหละ เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายได้ทราบอย่างนี้แล้วอย่าพากันนิ่งนอนใจ ก็จึงได้ไหว้พระภาวนา ฝึกจิตใจของตนให้มันตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัย แก้วสามประการนี้ว่าถือเอาว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐจริงๆแหละ ฝึกจิตใจนี้ให้มันทำความพอใจในบุญกุศล ที่ตนกระทำบำเพ็ญมา นับแต่การให้ทานการรักษาศีลการกราบการไหว้ การภาวนาทำใจให้สงบระงับลงไปหมู่นี้ ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นเลย เรามาทำความชื่นชมยินดีในความดีที่เรากระทำมานี่ เพ่งอยู่ภายในนั้นจนว่าใจมันสงบ ลงไป ด้วยอำนาจแห่งบุญคุณนี่แหละเมื่อเราเพ่ง ทำความยินดีในบุญในคุณนี้มากๆเข้านะใจมันสงบลงได้เลย มันจะไม่ ปรุงแต่งไปในเรื่องอื่นใด มันจะไม่ทะเยอทะยานดิ้นรนไป กับเรื่องภายนอกเลยอ่ะเพราะว่า มันเห็นอำนาจแห่งบุญและคุณเนี่ย เมื่อบังเกิดขึ้นในจิตใจเราทำใจให้เย็นทำใจให้สบาย ทำใจให้เอิบอิ่ม อย่างนี้แล้วก็เจริญปัญญาต่อ เมื่อใจสบายแล้วก็ พิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนี้ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เสมอเสมอไปอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราเป็นของของเราอ่ะ เมื่อเห็นแจ้งอย่างว่าแล้วก็ปลงก็วางทำใจให้รวมเป็นหนึ่งลงไป พร้อมด้วยญาณความรู้ อันนี้แหละเป็นข้อปฏิบัติในพุทธศาสนา ดังแสดงมาสมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้